ทำไมจะทำไม
แล้ว
จ้า
เราต้องขายของก่อน20วันนี้นะคะลูกค้า มีทั้งกำแพงเพชรทั้งเชียงรายเราจัดให้3คันค่ะ สดๆใหม่ๆเลยจ้า เนี่ย ทั้งคนซื้อคนขายพร้อมค่ะ อันนี้คันแรกนี่กำแพงเพชรก่อนนะจ๊ะ เชียงรายกำลังลงค่ะ ทอนไหม ทอนอยู่นี่นะตังทอน โอ้แบงค์50เลยไม่น่าจะมีวะ เอาเหรียญ10มาพุเต มันเอาแบงค์ร้อยไปแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก
เดี๋ยวป้าเอาลังร้าน เดี๋ยวป้า
ให้เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวป้าเอาลังมา
ดูนะรูปหล่อกำลังโยนกล้วยเลยค่ะอันนี้เป็นกล้วยกำแพงเพชรนะคะ เชียงรายกำลังลงจ้า เชิญคุณลูกค้านะคะ มีเยอะเลยค่ะวันนี้3คันจ้ะ จัดไป
你多少个？我在那哪里了？35บาทสวยเสียปุ๋ย35บาทสวยเสียปุ๋ย
เดี๋ยวตูก็น้อยใจว่าทำไมไม่มีผมโอ้ อันนี้ก็ทำไม่มองเลยฮะ มาว
ชูนู่นหน่อยชูนู่นหน่อย ชูหน่อยชูหน่อย
กำลังยุ่งกำลังยุ่ง กำลังวุ่นวาย
ทำไมมิวเนี่ยเวลาไลฟ์สดแล้วมีหล่อมากเลยเนี่ย อ้าวรออยู่แล้ว
มินก็รอนี่ไงเก่งด้วยไม่ได้รออย่างเดียวนะ
ไหนอ่ะนะ
นี่คนเก่งอยู่นี่อันนี้มือหนึ่งในร้านนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อันนี้
เอาเต็มเต็มชัดๆสักรูปสิ
35
ใช่ เอาจริงๆเอาเบอร์นี้แหละ
ฮะ
เออนั่นแหละให้ไปลง
ไม่รู้เจ๊เมื่อกี้จะชี้เบอร์ไหนอ่ะ
ให้ไปเลยกล้วยหามเขาเอาหาม10เอาดิบยี่ไง แค่นี้ก่อนนะคะกำลังยุ่งค่ะ